สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะ หวยลาวนะคะงวดวันที่ 29 นะคะกันยายนเนาะ2566 นะคะโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ สูตรก็ได้มาจากความน่าจะเป็นนะสูตรหวยคุณยายนะคะสูตรหวยคุณยายนะคะงวดวันที่ 29 นะคะมาแล้วนะคะชุดยาวนะคะสูตรยาวนะคะ329 321นะคะ321 432เลขเรียงเลยนะคะเนี่ย543 654 765 876 987 098 109นะคะถ้าเฉียงเอียงลงมานะคะระวังเบิ้ลด้วยนะคะเพราะว่าสูตรแอดว่าจะเบิ้ลนะคะ2งวดที่แล้วไม่เบิ้ลนะคะมาเป็นอะไรนะผลออก760210นะชุดล่างนะคะสูตรยาวนะคะก็จะมี13 24 35 46 57 68 79 80นะสูตรตรงนะคะ12 45 78นะคะด้านข้างก็จะมี36 13 01แบบนั้นนะคะชุดล่าง34 67 90นะคะ85สูตรหางหมานะคะที่เป็นกลมๆนะคะเรียกว่าสูตรหางหมาเนาะบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาติดตามนะคะอาจจะว่าหลายสูตรนะคะคุณยายก็ลงสูตรให้ดูนะคะแต่จับคุณยายก็วิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะในชุดเลยนะคะ21 32 43 54นะคะ13 24 35 46นะคะท่านผู้ชมตัวเลขในสูตรของคุณยายนะคะเดี๋ยวให้ดูยาวๆไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามสูตรหวยคุณยายนะคะคุณยายก็จะมีสูตรหวยลาวพัฒนานะคะหวยลาวพัฒนางวดวันศุกร์นะคะตรงกับวันที่ 29 นะคะกันยายนนะคะ2566ในชุดของคุณยายนะคะแอดชอบเลขเรียงเลยนะคะแอดชอบ432นะคะชุด3ตัวของคุณยายนะคะท่านผู้ชมอันนี้แอดชอบนะตามความชอบของแอดนะสูตรคุณยาย 9ชุดเด่นนะคะ 9ชุดเด่นคุณยายนะคะ มาแล้ว มาแล้ว แคปหน้าจอไว้นะคะ ไม่ว่าเป็นสูตรหรือว่า9ชุดเด่นนะคะ แล้วก็5ชุดที่คุณยายเน้นอีกทีหนึ่งนะคะ เลขเด่นนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชม แอดขึ้นมาตัวใหญ่ๆให้เลยเนาะ ผลออกนะคะ 760210นะคะ ไปดูย้อนหลังก่อนเนาะ สูตรคุณยายนะคะ เด่น3และ2นะคะ 9ชุดเด่นคุณยายให้มา 21 13 32 36 24 22 33 58 11นะคะ คุณยายว่าเบิ้ลนะคะ นะ อาจจะเบิ้ลล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ คุณยายให้เด่น3และ2นะคะ ก็33 22นะท่านผู้ชมขาที่ คุณยายจะเน้นมานะคะ แล้วก็11นะคะ เลขเบิ้ล นะคะ เพราะว่าสูตรยาวนะคะ เฉียงขึ้นนะ มา3ตัวเลยนะคะ ไม่แน่เลยอาจจะ อะไรนะ 3ตัว 000 แบบนั้นก็ได้นะ 222 หรือว่า 111 3ตัวเลยก็ได้นะคะท่านผู้ชมขาเนาะ ลองเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ